ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยอดนะครับ เป็นหยุดการเจริญเติบโตของยอดเพิ่นนะครับ บ่ให้ยอดเดิน เพื่อที่จะสะสมอาหารนะครับเพื่อนๆ เป็นหยังนะครับ เฮาถึงเว้าว่าหยุดยอดนะครับ การหยุดยอดก็คือการบ่ให้เพิ่นเจริญเติบโต บ่ให้ยอดเพิ่นเดินนะครับ เพราะว่าถ้ายอดเพิ่นยังเดิน เพิ่นก็ยังนำอาหาร ลำเลียงอาหารมาที่ยอดเพิ่นนะครับ อาหารก็จะบ่ได้สะสมอยู่กับตาดอกนะครับ อาหารเพิ่นก็จะบ่ได้มาสะสมอยู่กับตรงที่เฮาอยากให้เพิ่นสะสมนี่ครับ ตรงนี้ที่เฮาอยากให้สะสมนะครับ ตรงช่วงที่จะให้ลูกให้ผลเฮานี่แหละครับ ก็คือช่วงน้ำนี่ครับ ตาดอกนี่ครับ ตาดอก คือเฮาต้องการให้อาหารมาอยู่จั่งซี้ เฮาจั่งนะครับ จั่งจะได้ผลผลิตนะครับ เฮาก็ต้องทำการหยุดยอดเพิ่นก่อนนะครับ ทำการบ่ให้อาหารจะวิ่งขึ้นมาหายอดนะครับ ถ้าบ่ทำการหยุดยอดนะครับ เฮาสะสมอาหารไปนะครับ อาหารก็จะวิ่งลำเลียงขึ้นมาตรงยอดคือเก่านะครับ ตรงนี้ก็จะบ่มีประโยชน์นะครับ ก็จะบ่ได้รับอาหาร ก็จะบ่มาสะสมอยู่นะครับ ก็จะบ่ได้เป็นการสะสมอาหารนะครับ เฮาต้องทำการหยุดยอดก่อนนะครับเพื่อนๆ ทำการหยุดยอด บ่ให้อาหารขึ้นมายอด หยุดยอดจั่งใดนะครับ ก็คือการใช้สารบิวโทเรียนะครับ บิวโค อิหยังดอกผมก็จำบ่ได้นะครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมจะเอาลักษณะขวดเพิ่นให้เบิ่งนะครับ ที่เพิ่งสั่งมาจากออนไลน์นะครับ นี่ครับ แพคโคบิวทราซอน 25% นะครับเพื่อนๆ เป็นสารกระตุ้น สารหยุดยอดนะครับ สารหยุดความเจริญเติบโตของพืชครับ ซึ่งเพิ่นก็จะใช้กับงานผลไม้ทุกเกือบๆ ก็จะเป็นบักม่วงนะครับ เป็นทุเรียนนะครับ เพื่อที่ต้องการจะให้ยอดเพิ่นหยุดการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ให้อาหารมาสะสมอยู่ตรงที่เฮาต้องการจะเพิ่นจะออกนะครับ ก็คือหยุดบ่ให้เพิ่นเจริญเติบโตล่ะครับ เอาง่ายๆ หยุดความเจริญเติบโตของเพิ่นไว้ก่อนนะครับ เฮาจั่งไปให้ปุ๋ยสะสมอาหารนะครับ ให้ปุ๋ยสะสมอาหาร บ่ว่าจะเป็นทางดินทางใบนะครับ ถ้าเฮาบ่หยุดยอดนะครับ ถ้าเฮาบ่หยุดให้เพิ่นเจริญเติบโตนะครับ เพิ่นก็จะยังเจริญเติบโตลำเลียงอาหารขึ้นไปสู่ยอดนะครับ จากโคน จากฮาก เมื่อรากได้อาหารแล้วมาปรุงอาหารที่ใบนะครับ ปรุงอาหารที่ใบก็จะนำลำเลียงมาที่ยอดนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เฮาต้องหยุดนะครับ หยุดให้เพิ่นเจริญเติบโตตรงจุดยอดนะครับ จุดยอดเพิ่นนะครับ เฮาจั่งมาสะสมอาหารนะครับ ธาตุอาหารที่เฮาสะสมก็จะ ถึงจะมาอยู่ตรงช่วงที่เราต้องการนะครับ ช่วงที่เราต้องการแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ เรียนรู้ศึกษากันไปกับพี่ๆเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อนนะครับ เฮาก็เรียนรู้ศึกษากับตัวเองนำนะครับ เพราะว่าการเรียนทฤษฎีนะครับ ก็บ่ส่ำเรียนปฏิบัตินะครับ เฮาปฏิบัติเฮาก็จะได้ฮู้นะครับ รู้ว่าพืชเฮาเป็นจั่งใดจั่งใด เฮาก็สังเกตเอาเอง สังเกตพืชเฮานะครับ สังเกตหน้างานเฮานะครับ เมื่อหน้างานเฮาพร้อมที่จะสะสมอาหาร เฮาก็สะสมอาหารนะครับ เมื่อหน้างานเฮายังบ่ทันพร้อมสะสมอาหาร ก็อย่าเพิ่งไปสะสมอาหารนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาสะสมอาหารไปแล้วนะครับ ก็จะบ่ได้รับประโยชน์ 100% นะครับ ต้องมั่นใจว่าพืชเฮาหยุดการเจริญเติบโตแล้ว ตรงยอด เฮาจั่งมาสะสมอาหารนะครับ จั่งมาให้อาหารสะสมนะครับ ก็เรียนรู้ทดสอบกันไปนะครับเพื่อนๆ นะครับ ถ้าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ลุงเกษตรด้วยนะครับ สวัสดีครับ